สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับช่องแป้งสาวลาวคนเดิมจ้า มื้อนี้สาวแป้งสิมาย่างหมู ย่างหมูกินกับ น้ำพริกปลาทูจ้า เดี๋ยวเราสิมาย่างกันเลยนะ ย่างใส่เตาถ่านหอมหอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมหอมพี่น้องเอ้ย ไผบ่ทันได้กินข้าวมาทางพี่เด้อ กินกับข้าวเหนียว ย่างหมูข้าวเหนียวน้ำพริก ผักลวกแซ่บแซ่บนะพี่น้องเอ้ย ตำน้ำพริกปลาทูพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วพี่น้องหมูย่าง อันนี้น้ำพริกปลาทูเด้อจ้า น้ำพริกปลาทูกินกับ มะเขือ ไผบ่ทันได้กินข้าวมาทางพี่เด้อ หอมห่วยห่วยมาทางพี่ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้า กินได้ได้บัดนี้ อันนี้น้ำพริกก็เฮ็ดเอง น้ำพริกปลาทูยั่วๆจ้า หมูย่างก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ มากินกันเลย มื้อนี้สาวแป้งขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำเด้อ สบายดี บ๊ายบาย